จัดมาเลยสวยๆ งามๆ โอ้โห ดอกใหญ่แฮงนี่ จิ้มลิ้ม
ให้หน่อยเก็บไว้ก่อน
สวยงาม อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง
พี่ ใหญ่แฮงพี่ เบิ่ง เบิ่ง เอาหมวกลงเลย
สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดระโงก ออกแล้ว ออกแล้ว ไปเบิ่งกันเลย
มา มา พี่น้อง พี่น้อง มาแล้ว มา
อีหยังเนาะ อีหยังนี่ นี่หยังนี่
พี่ พี่ พู้น พู้น เจะเบิ่งทางพู้นก่อน พู้น
ไหน พู้น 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 โอ้ย อะไรน่ะ เหลืองๆ เห็นไหม อะไรนะ เห็นไหม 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 เห็นบ่น่ะ ทางในป่า เออ
เบิ่ง เบิ่งนี่ เบิ่ง พี่ เก็บเลยเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
ย่านบ่ปลอดภัย เก็บเลยค่ะ
นี่ไข่วะเนาะ เฮ้ย ไข่บ่
แม่นจ้ะ ไข่ ไข่อันนี้ ไข่ เดี๋ยวสิเอาซ้ำเฉพาะที่เห็นก่อน
ไข่เห็นไข่ห่านี่ เห็นบ่นี่
พี่ พี่ พี่ค่ะ
นี่ นี่ เห็นไหม อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง
โอ้ พี่ พี่ แม่นเบิดแล้วพี่ พี่ พี่ เด็ด เด็ดอยู่พี่ เด็ดอยู่พี่ เด็ดอยู่พี่
เด็ด เด็ด
อยู่พี่ เบิ่ง โอ้ย เด็ดแม่นี่ เด็ด
พี่น้อง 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 เห็นบ่พี่ เออ
โอ้ย
เออ
พี่ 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 ใหญ่แฮงพี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอันนี้ซะก่อน
โอ้ย เดินเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย น้อยใหญ่แฮงว่ะ นี่ นี่
น้อยบ่เอา น้อยบ่เอาค่ะ
น้อยบ่เอา
น้อยบ่เอา
นี่ครับผม
โอ้ย เน้นๆ วิดๆ เลย
บรรยากาศในป่าในทงพี่น้อง นี่ครับผม ปุ้นน่ะ งามบ่นี่ โอ้โหย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห เออ เต็มเลย ออกแล้ว ออกแล้ว เห็ดระโงก สีเหลืองครับผม สวยสดงดงาม
ทองค่ะ
อื้อหือ เดี๋ยว โอ้ งามแฮง แยง โอ้โห สมบูรณ์จริง ผลยังเหลือเลย เฮ้ย เยอะมาก มา มาพี่ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อื้อหือ อยากบอกว่าจัง อยากบอกว่าจังอีหลีครับ นี่ครับ นี่ครับ เจออีกแล้วครับ
อุ้ย มา โอ้ ขาหัก
โอ้โห มันหลายเกินไปวะนี่ โอ้ย เก็บไว้ เอาใส่ตาแล้ว ใส่กระตาก่อน นี่ครับ พี่น้องมาเบิ่งนี่ ตัวนี้ หม่องนี่งามงาม เพราะว่านี่ เห็ด ไหน
สีแดง เฮ้ย ค่ะ
สี คือสีนี่วะ
อันนี้สีส้ม สีส้มเข้มเนาะ
โอ้ย เดี๋ยว
สีเหลือง
ส้มเหลือง ส้มเหลือง สวยงามแฮง เอ้ย มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้กินแกงเห็ดแท้ มื้อนี้ได้กินแกงเห็ดแท้ เดี๋ยว โอ้โห มันทำไมสวยงามอย่างนี้ เอาลงไปเลย ลงตาเนาะ จัดไป นี่ครับผม โห
ไป ไปทางคุณเลย
1 กิโลผ่านไป นี่ครับผม เซียนเห็ดนี่เขาจะฮู้เลยครับว่าเห็ดมันจะออกมื้อใด ออกจังใดนะครับผม เขาจะฮู้ฮอดมื้อ ฮู้ฮอดหม่องพุ้นละ มันออกประจำครับ มันเคยออกตรงไหน มันออกตรงนั้นครับผม นี่เห็นปะ นี่ครับผม ไป เดี๋ยวตามไปดูกันเลย มา อื้อหือ ตรงนี้ก็สวยนะ นี่กำลังพอกินเลย ครับผม เราลงไปก่อนนะ นี่ครับ ป่า เป็นป่า นี่นะ ป่าประมาณนี้แหละ มาครับ ได้หลายบ่ ได้หลายบ่คุณ เดี๋ยวมาผลงานครับผม นี่ นี่ ใส่ โอ้ นี่เห็ดยัง
เห็ดเผิ้งขานกยูงจ้า
อันนี้เห็ดผึ้งขานกยูงนะ
หรือเห็ดเผิ้งสะ
ใส่ เดี๋ยว โอ้ งามแฮง นี่ นี่แหละครับผม ผลงานของมื้อนี้ เดี๋ยว เอ้ย สวยงามมื้อนี้ อู้ ดอกนี่งามแฮงนี่ <laughs> งามแฮงนี่ เดี๋ยว เอ้ย ผลงานเนี่ยกะต่าน้อยนึงครับผม พอได้แกง ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกันครับ